สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมนะครับรถไถฟอร์ดนะครับ
พร้อมเดี๋ยวไอ้โชว์กัน
วันนี้เราจะมารดน้ำต้นอินทผลัมกันนะครับ
เฮ้ยก็
ปลูกได้หนึ่งปีแล้วครับ นี่ครับ
หน้านี่เยิ้มเลยโชว์
นี่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ นี่ครับต้นอินทผลัม นี่ครับ เรามารดน้ำให้ต้นอินทผลัมกันนะครับวันนี้ ว่าเล่นเกมไม่ได้เล่นนะครับวันนี้ สวยครับ นี่นะครับต้นอินทผลัม ปลูกได้หนึ่งปีแล้วครับ พอได้หนึ่งปีละ เพิ่งเอามาลงดินครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เรามารดน้ำต้นไม้นะครับ ต้นอินทผลัมกันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับสวยสวย ต้นอินทผลัม เพิ่งเปิดน้ำให้เมื่อกี้เองครับยังไม่ปิดครับ ยังไม่ได้ปิดเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ รดน้ำให้ต้นอินทผลัมนะครับ นี่นะครับนี่ ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เพิ่งเอามาลงดินครับ นี่ ต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ ต้นนี้นี่เล็กที่สุด ต้นนี้นี่ เล็กที่สุด ต้นนั้นก็ เล็กเหมือนกัน นี่ ต้นอินทผลัม สำหรับ ใคร ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ